นี่เขาเดินชิวๆบนเวทีนะครับผมนะฮะ เขาก็ร้องเต้น แล้วโบกมือให้กับแฟนๆครับผม แล้วท่าเต้นของเขาก็เริ่มปรากฏขึ้นครับผม
และเป็นการเซอร์ไพรส์คนดูนะฮะสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคุณโตโย่ ก็โดดลงไปในสระน้ำครับ
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับผม กลัวไหมกลัวไหมไม้
ซึ่งไม่รู้เป็นไมค์ทางร้านหรือว่าเป็นไมค์ของคุณโตโย่นะฮะ
ครับผมเขาเต้นในน้ำฮะ แฟนเพลงกรี๊ดมาก เขาดำน้ำโชว์ครับผมนะ แล้วก็ดนตรีก็เงียบครับผมดนตรีจบครับแฟนเพลงกรี๊ดกันมากครับเขาเริ่มใส่รองเท้านะฮะ นี่ อ้าวนี่แฟนเพลงก็พี่โตโน่เขาโบกมือกับแฟนๆครับผมพี่โตโน่พี่โน่มีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนมาหนูแฟนคลับพี่ขอโดดอีกทีได้ไหม เอาไม่โดดหัน
พี่เท่งมึงก็รู้มึงคนขี้หนาว มึงก็น่าจะจินตนาการออกกูก็หนาว
ก็จะไม่รู้ก็เห็นมีรอยยิ้มอยู่ก็นึกว่าชอบไง
เห็นหน้ากูว่ากูชอบเหรอ มึงก็จิตนะพี่เท่ง